แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกคนด้วยนะฮะ ทุกคนนะฮะ patch มาแล้วจ้า ก็มาดูกันว่า patch วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับผมจะมีอะไรบ้างมาชมกันนะครับ ก็อธิบายก่อนว่าเกมจะปิดนะครับผมตอนสักประมาณแถวๆตีห้ามั้ยตีห้าหรือเจ็ดโมงเนี่ยผมลืมแล้ว แล้วก็เปิดประมาณสักแถวๆสิบโมงนั่นเองนะครับผมอ่ะใครที่แบบเออตื่นเช้านะอยากมาเล่นไม่ต้องตกใจนะครับที่แบบเข้าเกมไม่ได้บางทีเกมอาจจะปิดปรับปรุงอัปเดตอยู่นั่นเองนะครับโอเค patch ของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมมกรานะครับผม สองพันยี่สิบหก นะฮะรายละเอียด patch นะครับก็จะมีการเพิ่มนะครับตัวของอัศวินใหม่เข้ามานะฮะก็คือจะเป็นตัวของพารานอสนั่นเองครับนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมอยากได้มากๆนะทุกคนนะเพราะว่ามันเท่ครับผมจริงๆนะครับ <coughs> ตัวของพารานอสครับเป็นระดับตำนานนะครับและอยู่ในกลุ่ม Dark Knight นะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มเลยนะครับต่อไปครับตัวของน้องแกเป็นสายสมดุลนะครับเพื่อนๆอ่ะก็คือแบบไอสายธาตุมืดนั่นแหละนะครับที่หลายๆคนเรียกกันเนาะ skill พื้นฐานครับผมเออจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับทุกคนสร้าง damage เนี่ยแรงตามค่ากายภาพหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็กรณีที่เป้าหมายนะครับติดสถานะหรือติด อันนี้น่าเป็นสถานะใหม่ชัวร์เลยนะครับเป็นเครื่องหมายนะผมพลังงานอิ่มตัวนะครับผมทับซ้อนกันสอง stack จะเปลี่ยนเป็นความเสียหายโดยที่ไม่สนใจพลังป้องกันนั่นเองนะครับให้ความรู้สึกคล้ายๆแบบ พวกเอ่อผลึกไปอย่างอย่างนี้ประมาณนี้ป่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะซึ่งไอการโจมตีไม่สนใจพลังป้องกันเนี่ยคือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็บอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็พันธมิตรทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อนเราทั้งตี้เลยนะครับผมกรณีเป้าหมายนะผมติดสถานะเครื่องหมายอยู่ตรงนี้นะครับผมหรือเอ่อติดสถานะพลังงานอิ่มตัวเนี่ยทับซ้อนกันหนึ่ง stack ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อปริมาณความเสียหายของตัวน้องเองนั่นเองนะครับก็น่าจะเน้นหนักไปทาง เอ ที เค ได้ถ้าเราอยากได้ฮิวเนาะคือแบบติดผลึกปั๊บได้ฮิวเลยถือว่าโอเคอยู่นะถ้ามี stack ทับซ้อนกันหนึ่งอันนะถือว่าเฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เหมือนกึ่งๆเป็นตัวแบบ damage support นะคิดว่าอารมณ์แบบคล้ายๆลิงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ <coughs> อัพ skill นะครับผมอ่ะตัวของ skill เนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับพันธมิตรสายพลังป้องกันนะครับสายสนับสนุนอย่างละหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยถ้าในกรณีที่มีพลังงานถ้ามีตัวของพลังงานอิ่มตัวนะครับอัตราติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทับซ้อนกันหนึ่ง stack สูงสุดถึงสาม stack นะครับก็คือประมาณว่าถ้ามีสามตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยคือเราจะเป็นการแปะสถานะเอ่อตัวของพลังงานอิ่มตัวเลยให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตัวของแบบเมลคีอะทุกคนเอามาแปะตัวของโควิดอะไรประมาณนี้เอ๊ะแต่ว่าสายป้องกันสายสนับสนุน โอ้แสดงว่าน่าจะเล่นกับทีมถึกหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นทีมถึกนะคิดว่านะครับต่อไปครับผม skill ที่หนึ่งกันบ้างครับผม skill ที่หนึ่งครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับผมหากมีพันธมิตรสายป้องกันนะครับสายสนับสนุนอย่างละหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยมันจะมีการแปะตัวของพลังเอ่อพลังงานอิ่มตัวนะครับอัตราติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทับซ้อนหนึ่ง stack นะครับแล้วก็สามารถทับซ้อนสูงสุดถึงสาม stack ด้วยกันให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับผลึกอะทุกคนเออผลึกบวกโควิดอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทะลุทะลวงนะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกายภาพนะเป็นการโจมตีสองฮิตนะทุกคนนะอืมแล้วก็ในกรณีครับที่เป้าหมายนะครับติดตัวของสถานะนะผลึกเออพลังงานอิ่มตัวอยู่นะครับผมมันจะเป็นการทับซ้อนสอง stack ขึ้นไปเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายโดยที่ไม่สนใจพลังป้องกันเลยนั่นเองนะครับอืม ใช้ได้นะครับไอแสดงว่า damage ตรงนี้มันไม่น่าจะแรงเวอร์มาก แต่ว่าน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับตอดๆแบบพวกผลึกแตกของตัวของมิเรียอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อไปครับผมก็คือจะเป็นการลด turn buff ของเป้าหมายสอง turn ด้วยนะครับอัตราติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill นี้ดีนะทุกคนก็คือถ้ามีเงื่อนไขคือมีป้องกันมีสนับสนุนแล้วก็มีตัวน้องอ่ะปั๊บอยู่ในทีมปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการแปะสถานะตัวของพลังงานอิ่มตัวเลยทันทีนะฮะแล้วก็ถ้าแบบเหมือนคล้ายๆว่าเราทำงานเอ่อเหมือนคล้ายๆว่าตีไปปั๊บเนี่ยแล้วก็แบบตามเงื่อนไข stat ครบเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไอ้ stat ตรงนั้นเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตีหรือทำ damage แบบเมิน def นั่นเองนะครับโอ้อันนี้น่าสนใจมากๆทุกคน <coughs> ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของเอ่อพันธมิตรทั้งหมดอีกเช่นกันนะครับผมโห skill มึงเยอะมากเพื่อนๆในกรณีที่ตัวของเป้าหมายติดเอ่อเครื่องหมายนะพลังงานอิ่มตัวเนี่ยทับซ้อนกันหนึ่ง stack เนี่ยจะได้เป็นการ heal เท่ากับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของพลังของปริมาณความเสียหายนั่นเองนะครับผม อันนี้ดีนะอันนี้ดีมากๆนะครับมันทำให้แบบเหมือนคล้ายๆว่าเราได้ heal ด้วยทั้งตี้ทุกคน heal ทั้งตี้ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับมัน heal ได้ทั้งตี้เลยใช้ได้ใช้ได้นะครับผมอัปเดต skill นะครับ damage แรงขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ซี หก นะฮะเพิ่มผลปรับใช้อัตราติดจุดอ่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ ติดจุดอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเรา ไม่ต้อง ทำจุดอ่อนเราหนักไปทาง cri damage ได้เลยนะฮะ คิดว่าแต่ว่าถ้าไม่ถ้ามีจุดอ่อนคุณตีติด cri คุณต้องทำ cri rate cri mage ด้วยถ้าคุณอยากได้เป็น damage แต่ผมว่าไม่จำเป็นนะให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นตัวที่ตี damage อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออน่าจะเป็นหนัก damage อยู่แล้วแล้วก็เรามาเล่นเป็นทางแบบป่วนๆยื้อๆหน่อยก็น่าจะได้นะครับทุกคนเอ้ยตัวนี้ผมว่าน่าจะเล่นได้หลากหลาย comp อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ การที่ทำจุดอ่อนร้อยง่ายๆแบบนี้แสดงว่าตัวนี้มันสามารถที่จะซิกแซกไปได้เยอะนะครับจะเป็น damage ก็ได้จะเป็นตัวแบบเหมือนคล้ายๆกับว่ากึ่งๆปรับป่วนๆ damage หน่อยๆก็ได้อืมอันนี้ผมว่าถ้าเข้าจริงๆน่าจะต้องเป็น ซี หก น่าจะเก่งมากๆเหมือนกันนะครับต่อไปครับ skill ที่สอง skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับถ้ามีพันธมิตรสายป้องกันสายสนับสนุนอย่างละหนึ่งนะครับมันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆว่าแปะตัวของสถานะนะครับผมไอตัวพลังอิ่มพลังงานอิ่มตัวอัตราติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถทับซ้อนกันสูงสุดได้สาม stack นั่นเองนะครับอืมแล้วก็เป็นการสร้างความเสียหายเนี่ยเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพสองครั้งตีสองฮิตนั่นเองครับตึงๆอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็กรณีที่เป้าหมายนะครับผมติดสถานะนะครับผมพลังงานอิ่มตัวนะครับทับซ้อนกันสอง stack ขึ้นไปจะเปลี่ยนเป็นการตีแบบเมิน def นั่นเองครับอืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะแรงแค่ไหนยังไงบ้างนะผมแต่เท่าที่รู้แน่ๆคือมันจะให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่าตัวของผลึกอะอะไรประมาณนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ <coughs> ก็ต้องรอดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงต่อบ้างนั่นเองนะครับ มีเครื่องหมายต่อด้วยนะเครื่องหมายคือหลายเครื่องหมายมากจริงๆนะครับอืมตัวของน้องเองเพิ่มปริมาณความเสียหายนะผมทับซ้อนหนึ่ง stack ทับซ้อนกันสูงสุดถึงห้า stack ด้วยกันนะครับเพิ่มปริมาณความเสียหายทางกายภาพทับซ้อนนะครับผมเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพที่สร้างขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมโหแสดงว่าตัวนี้ skill นี้มันน่าจะซัด damage ได้พอสมควรอยู่นะเอาจริงๆถ้าเขาเขียนมาแบบนี้แสดงว่าพี่แกน่าจะซัด damage ได้หนักเหมือนกันถ้าเวลาที่เราเก็บตัวของ stat แบบพวกพลังงานอิ่มตัวเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยน่าจะตุ้มทีน่าจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งสามารถทับซ้อนสูงสุดได้ถึงห้า stack ด้วยกันนะครับถือว่าไม่แย่เลยนะทุกคน damage ทีน่าจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมีตัวของผลเข้าเป้าเข้ามาเกี่ยวด้วยแน่ๆเลยครับอืม บางคนอาจจะใส่เป็นพวกเซตต้านเงี้ยเราอาจจะแบบทำผลเข้าเป้าเข้ามาแปะๆไว้หน่อยก็น่าจะดีนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะ แต่ว่าต้องรอดูกันต่อนะครับอืมอันนี้ก็พันธมิตรทั้งหมดอีกแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะสามารถได้รับการ heal ขึ้นนะครับผม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามปริมาณความเสียหายที่ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอืมก็เป็นตัวที่ support ได้ทำ damage ได้นิดหน่อยหรือเปล่า <laughs> damage พี่แกอาจจะแรงก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น ซี หก นะครับ skill ที่ หนึ่ง แล้วก็จะเป็น skill ที่สองเนี่ยจะได้ในเรื่องของการตีจุดอ่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับอืมต่อไปครับตัวตัวของมันเองนะฮะก็อันนี้เป็น passive skill แล้วนะครับทุกคนเพิ่มผลปริมาณความเสียหายที่ได้รับตามสัดส่วนพลังโจมตีก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเราจะโดน damage เบาลงก็เหมือนกับเราใส่เสื้อที่มันมีการลดความเสียหายนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็น passive skill แรกๆเลยไหมที่ผมเจอที่ผมเห็นว่าแบบเออมีลดความเสียหายตลอดเวลาเนาะอันนี้มันจะมีการปรับอัตราใช้ด้วยนะครับว่า สามร้อย ค่าพลังโจมตีเนี่ยก็จะเท่าเท่ากับประมาณว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของการลดความเสียหายนั่นเองนะครับ โอ้แสดงว่าตัวนี้น่าจะเล่น เอ ที เค เพียวอยู่เหมือนกันนะถ้าแบบสามร้อยค่า เอ ที เค เนี่ยคือ หนึ่งจุดห้า การที่ทำถึง สิบสามจุดห้า ได้เนี่ยถือว่าก็น่าจะหนักอยู่นะก็ เอ ที เค ประมาณสักแถวๆ สองพันเจ็ดร้อย เกือบเกือบ สามพัน ประมาณนี้เนาะเออ เอ ที เค น่าจะเป็น เอ ที เค รวมนะครับอืมก็ใช้ได้อยู่นะครับ น่าจะทำเป็น เอ ที เค ได้แล้วก็เล่นเป็นทาง crit rate crit damage ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเล่นเป็นทางแบบ เอ ที เค เพียวก็ได้นะครับอืมเล่นได้หลากหลายค่าได้หลากหลายสายนั่นเองนะฮะโอเค แล้วก็มีอำนาจด้วยนะครับอำนาจเนี่ยเวลาที่แบบเอ่อเลือดของเราเหลือต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยหรือแบบใกล้จะตุยเย่แล้วมันจะเร่งโล่ขึ้นมาไอ้โล่เนี้ยมันก็จะหนาตามค่าแบบค่า เอ ที เค ของเราอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับต่อไปครับผมศัตรูที่มี เอช พี ปัจจุบันสูงที่สุดนะครับเมื่ออำนาจทำงานของเราเนี่ยเมื่ออำนาจของเราทำงานนะมันจะเป็นการเอ่อเด้งหรือมันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆว่าแลกเปลี่ยนตัว เอช พี ของเป้าหมายไอการแลกเปลี่ยนของเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าแลกเปลี่ยนตัวที่มี เอช พี มากกว่าเป้าหมายหรือเปล่าอ่าแลกเปลี่ยน เอช พี สลับ เอช พี ของเป้าหมายนะครับผมหลังจากการสลับหาก เอช พี ของผู้ได้น้อยกว่าตอนสลับจะไม่ทำงานอ๋อ ไอการสลับเนี่ยมันเขาไม่ได้เขียนนะครับว่าจะสลับกับเป้าหมายที่มีเลือดเยอะหรือเปล่าหรือสลับกับเป้าหมายแบบไหนอันนี้เราไม่สามารถทราบได้อันนี้ต้องลองไป test ดูว่ามันจะสลับกับเป้าหมายแบบไหนแต่เท่าที่รู้นะครับคิดว่าน่าจะสลับกับเป้าหมายที่มีค่าเลือดสูงๆนั่นเองฮะสมมติว่าเอ่อพายเนี่ยเลือดเต็มหลอดแล้วก็ตัวของแบบเอ่อพาราพารานอสเนี่ยเลือดใกล้หมดแล้วมันก็จะอาจไปสลับกับพายอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ไอการสลับแบบนี้มันสามารถที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเราสามารถที่จะเล่น combo เฉพาะได้เลยเช่นสลับปั๊บเราก็ซัด damage ตัวนั้นเอามาเล่นคู่กับแฝดผมว่าน่าจะได้อยู่เหมือนกันนะหรือมาเล่นคู่กับพายในการสำเร็จโทษเนี่ยผมว่าน่าจะมีบทบาทพอสมควรอยู่อันนี้ก็ลองไปรอดูว่าใน combo จะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับอืม แต่ถ้าในกรณีที่ตัวของเลือดทั้งทีมเนี่ยเลือดฝั่งตรงข้ามมันต่ำมากๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็จะไม่เกิดผลนั่นเองครับก็เป็นดาบสองคมอยู่พอสมควรนะฮะต่อไป พันธมิตรทั้งหมดครับหาก เอช พี ของตัวพารานอสเนี่ยต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะเป็นการขจัด debuff ทั้งหมดทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะฮะซึ่งการขจัด debuff ทั้งหมดให้กับพรรคพวกทั้งทีมเนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆคือมันเหมือนกึ่งๆประมาณว่าเอามาแก้ทางพวกทีมเวทได้ประมาณหนึ่งเลยพวกเบลคีหรืออะไรต่างๆเนี่ยการแปะสถานะเนี่ยจะค่อนข้างกลัวพารานอสพอสมควรแปะมาปั๊บเนี่ยพารานอสเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์สามารถที่จะล้างเกลี้ยงได้เลยผมว่าตัวของพารานอสเนี่ยน่าจะเหมาะกับการเล่นเป็นตัวของ เอ ที เค เพียวๆหรือแบบเน้นในทาง damage ได้เหมือนกันนะแล้วก็เราใส่เป็นพวกแหวนอำนาจหรือไม่ก็เป็นแหวนตัวของเออแหวนอำนาจไม่ได้ต้องใส่เป็นแหวนตายเกิดหรือไม่ก็อมตะเนี่ยน่าจะช่วยทำให้ตัวของพารานอสเองอ่ะสามารถที่จะมีความป่วนความแบบปั่นประสาทได้มากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ต้องลอง test ดูกันต่อนะครับอืมต่อไปครับผมก็คืออัปเดต skill เมื่ออัปเดต skill เนี่ยอำนาจเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนคล้ายๆเมื่ออำนาจทำงานปั๊บเนี่ยมันจะมีการกันความเสียหายด้วยสอง turn นะครับซึ่งอันนี้ควรค่ากับการอัปเดตมากๆถ้าเป็น ซี สอง นะครับผมพันธมิตรนะครับผมแล้วก็ตัวของมันเองเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัวน้องเองสายป้องกันแล้วก็สายสนับสนุนนะครับจะมีการเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูที่ได้รับเนี่ยคือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาทำให้เพื่อนของเราเนี่ยมีการตายยากมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวของเอ่อพารานอสเนี่ย ถ้าเป็น C จริงๆอ่ะผมว่าน่าจะต้องไปกลางแบบ ซี หก เลยดีกว่าน่าจะดูมีความเก่งมากๆถ้าเป็น ซี สอง ผมว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางหน่อยนิดๆนะครับเพราะว่าตัวของมันเองอ่ะมันสามารถ buff ให้ตัวของพวกป้องกันแล้วก็แบบพวกสนับสนุนเท่านั้นเองซึ่งป้องกันกับสนับสนุนในเกมตอนนี้มันก็ค่อนข้างน้อยด้วยครับผมรู้สึกว่าแอบจะไม่ค่อย work กับการเล่นโดยภาพรวมสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะจะเฉพาะกับ combo ซะมากกว่านั่นเองครับสำหรับตัวของพารานอสเนาะอืมก็มีความเล่นยากอยู่พอสมควรนะเออถามว่าเก่งไหมสำหรับส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งเฉพาะเกมเฉพาะเคสอย่างเช่นเอ่อ กิลอย่างเงี้ยเบสเซตน่าจะได้ครับแต่ พี วี พี แอบจะดูเหนื่อยๆหน่อยแต่ว่าก็เอามาเล่นพวกแก้ทีมเวทได้นะเอามาแก้พวกทีมเวทได้ประมาณหนึ่งนั่นเองครับสำหรับตัวของพารานอสเนาะอืม ต่อไปก็ผมสำหรับตัวของเตียวเสียนเออพี่เตียวเสียน พี่เตียวเซียนเตียวเสียนอะไรวะเอออาเจ๊ของเรานะครับอาเจ๊คนใหม่ของเราเนี่ยเป็นระดับตำนานเหมือนกันนะครับผมอ่าอ่าอันนี้จะเป็นตัวกลุ่มวีรบุรุษสามก๊กนั่นเองครับวีรบุรุษสามก๊กอู้ใน patch หน้าน่าจะมีสามก๊กเข้ามาใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะเป็นสายสนับสนุนนะฮะตัวของน้องเนี่ยเป็นการตีพื้นฐานนะครับก็จะเป็นการตีแรงตามค่าเวทเนาะแล้วก็พันธมิตรที่มี เอช พี ปัจจุบันเนี่ยต่ำที่สุดเนี่ยยกเว้นตัวของมันเองเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟู หกเปอร์เซ็นต์ ตามเลือดของน้องนั่นเองครับอืมอันนี้ก็ดีเหมือนคล้ายๆกับลีน่าอัพ skill เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มถ้าอัพ skill นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มฟื้นฟูเพิ่มขึ้นนะครับจากตอนแรกหกเป็นเจ็ดหรออืมตามนั้นแหละ <laughs> มันดีปะวะเออเฮ้ย ก็ดีแหละดีแหละอาจจะดีแหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ไล่ก็ก็ดีอยู่เหมือนกันก็อาจจะฮิวบึ้มๆเหมือนกันนะครับต่อไปครับผมสลับ skill ที่หนึ่งนะครับ พันธมิตรสามคนนะครับผมจะเป็นการฟื้นฟูนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ไล่ ทำไมไม่ฮิวทั้งตี้ไปเลยวะพี่ <laughs> พี่ฮิวสามคนทำเพื่ออะไรนี่อืมก็โอเคได้อยู่นะครับก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากถ้าอัปเดต skill นะครับผมก็จะฮิวแรงขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเป็น ซี สอง นะครับผมก็พันธมิตรสองคนยกเว้นตัวของมันเองนะครับเมื่อเป้าหมายเป็นสายโจมตีนะครับสายเวทจะ reset cooldown skill อุ้ยอันนี้ดีนะ เอ้ยไอ้ skill นี้ดีใช้ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าตัวของเพื่อนเราเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าเป็นสายโจมตีหรือเป็นสายเวทเงี้ยเราสามารถ reset cooldown skill เลยทำให้เราสามารถ spam skill ได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นโควิดเราแปะโควิดได้ถี่ขึ้น หรือเราอาจจะซัดนัว damage ได้มากขึ้นนั่นเองครับตัวนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับการเอามาซัด damage ได้แบบหนักๆอยู่เหมือนกันนะเอาเล่น arena น่าจะ work แล้วก็น่าจะเป็น content guild รวมถึงน่าจะมีบทบาทในตัวของการเล่น raid ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าเราสามารถซัด damage ได้รัวขึ้นนั่นเองนะครับเอ้ย อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้ต้องลองดูในอนาคตว่าเราจะสามารถประยุกต์ใช้ในการเล่น raid ได้หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับ อืม ต่อไปครับผมสำหรับตัวของ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองครับพันธมิตรสองคนยกเว้นตัวของน้องเอนะครับผม เพิ่มความเสียหาย critical ต่อเนื่องสี่ turn นะครับ อ่า ก็เหมือนกับประมาณว่าเราทำ damage เวลาติด critical เดี๋ยวมันจะแรงขึ้นมากๆนั่นเองฮะ โอเค อืม แต่ว่าเงื่อนไขในการสร้างตรงนี้มันจะให้ใครอ่ะ พันธมิตรสองคนเองนะ ก็ต้องรอดูครับ มันต้องมีเงื่อนไขอะไรเข้ามาแทรกๆหรือเปล่า แล้วก็ต่อไปครับผมศัตรูสามคนนะครับผมอ่ะก็จะเป็นการลด turn buff ของเป้าหมายลงสอง turn นะครับ ก็สามารถลด turn buff ฟ้าได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้หลับไหลนะ โอกาสติด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสอง turn ถือว่าเยอะนะแสดงว่า skill นี้น่าจะเหมาะกับ content ตัวของกิลมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมี arena ในบางส่วนนั่นเองนะครับ อ่าฮะ ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่นะครับ ต่อไปครับผลของการอัพ skill นะครับ อัตราการเพิ่มขึ้นนะครับผมของหลับเนี่ยจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ตอนแรก แปดสิบห้า เนาะ แล้วก็จะเป็นพันธมิตรสามคนนะครับ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสี่ turn นะฮะ อืม <laughs> ความรู้สึกมันดูขัดแย้งอยู่นิดๆนะฮะ อันนี้เป็นการเพิ่มตัวของ damage cri นะครับผมสองคน พออัพ skill ปั๊บ เอ่อ เพิ่ม เอ ที เค ให้กับเพื่อนสามคน ทำไมไม่ไม่สามคนไปเลยวะเพื่อน <laughs> เออ ก็ตามนั้นแหละนะครับผม ต่อไปก็เป็นผลของ ซี หก กันบ้างครับศัตรูสามคนนะครับผมจะเป็นการโดนลด heal นะครับ หรือทำให้ heal เบาลงเนี่ย โอ้โห เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน อ่ะ ไอ้ตัวนี้ผมว่า ซี ศูนย์ ก็น่าจะเล่นได้เร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ซี สอง ก็จะเก่งมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ลด cooldown ได้นะครับ ซี หก ผมว่าไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับ ต่อไป Passive Skill ตัวของน้องเองนะเพิ่มผลเข้าเป้าตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดตลอดเวลา ยิ่งเลือดเยอะนะครับ ก็ทำให้ตัวของผลเข้าเป้าโอกาสติดเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับ อืม ประมาณนั้นนะฮะ หรือเอาไปหักล้างกับพวกต้านได้ประมาณนี้นะครับผมเออ โอเค ก็ถ้าตัวของเลือดของเราเนี่ยหนึ่ง หนึ่งพันนะครับ เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมของค่าเพิ่มผลเข้าเป้านั่นเองครับทำให้ตัวของน้องเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องแบบค่าแบบพวก resist เลยนั่นเองนะครับผมก็เอามาหักล้างกับพวกต้านได้แบบเต็มที่นั่นเองนะครับอืมน่าใช้น่าใช้ได้นะครับ แล้วก็จะได้รับโล่เท่ากับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของผู้ได้ต่อเนื่องสาม turn ทำงานหนึ่งครั้งต่อรอบ อันนี้ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับลีน่าอะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ต่อไปครับพันธมิตรสองคนนะครับยกเว้นตัวของมันเองนะฮะกรณีที่เป้าหมายนะเป็นสายโจมตีกับสายเวทนะครับผมจะมอบผลดังนี้นะฮะคือเมื่อเมื่อโจมตีพื้นฐานของตนทำงานหนึ่งครั้งครับตัวของแบบพวกตัวโจมตีเป็นเวทหรือแบบกายเนี่ยมันจะได้รับโล่นะครับไอ้โล่นี้จะหนาตามค่าเอ่อเลือดของเรานะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีพื้นฐานของน้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าการความเคลื่อนไหวด้วยสอง สอง turn นั่นเองนะครับอือหือ ใช้ได้เลยนะเอาจริงๆใช้ได้เลยนะเอาไม่ไม่แย่เลยนะครับทุกคนกันความเคลื่อนไหวได้แล้วก็สร้างโล่ได้ด้วยตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆในคอนเทนต์กิลเหมือนกันนะเก่งเลยแหละแล้วก็การใช้งานของน้องเนี่ยผมว่ามันไปได้ไกลจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ่อ guild arena นะครับคิดว่าตัวของ raid น่าจะลงได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จุติน่าจะมีบทบาทอยู่พอสมควรนะครับต้องลอง ดี ไอ วาย ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับอืมผลของการอัพ skill นะครับผมอ่ะตนเองนะครับผมก็คือโล่เนี่ยจะหนาขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อพันธมิตรสองคนนะครับไปยกเว้นตัวเองเนี่ยจะมีการโล่ดูดซับเนี่ยก็จะหนาขึ้นตามนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของแบบพี่อาตินะครับผมตัวของเตียวเซียนนั่นเองนะฮะอืมน่าสนใจน่าสนใจต่อไปครับผมก็คือจูหลงอาจูอาจูจูรูจูรูอะไรสักอย่างสักอย่างของเราเนี่ยอาจูของเรานะอันนี้เป็นระดับหายากนะเป็นตัวม่วงนั่นแหละนะครับเป็นหายากนะครับเป็นวีรบุรุษสามก๊กนะสายโจมตีครับเพื่อนๆอ่าเป็นการโจมตีพื้นฐานแรงตามค่ากายภาพเนาะเออแล้วก็เอ่อ skill หนึ่งเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับ skill นี้แรงตามค่ากายภาพแล้วก็มีการตีแล้วก็แปะสถานะเลือดไหลซึ่งไอ้เลือดไหลเนี่ยมันก็อยู่สาม turn เลยซึ่งถือว่าดีมากๆถ้าอัพ skill นะครับ damage ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับอือฮึต่อไปครับผม skill ที่สองครับจะเป็นการโจมตีศัตรูเนี่ยสามคนเลยนะครับแล้วก็ทำ damage เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็แปะเลือดไหลนะครับผมอ่าได้ด้วยนะครับโอกาสติด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเนื่องสอง turn เนาะแล้วก็ตัวของน้องเองนะผมคุ้มกันความเคลื่อนไหวนะครับเออคุ้มกันเสียหายความเสียหายกายภาพต่อเนื่องสอง turn นั่นเองนะครับอัปเดต skill ครับเลือดไหลจาก เจ็ดสิบห้า กลายเป็น แปดสิบห้า นะครับต่อไปครับ Passive Skill Passive Skill ของน้องนะครับผมพันธมิตรทั้งหมดนะครับจะมีภูมิคุ้มกันตาบอดนั่นเองครับต่อเนื่องสอง turn เมื่อโจมตีพื้นฐานของตัวทำงานครบหนึ่งครั้งครับจะภูมิคุ้มกันตาบอดต่อเนื่องสอง turn เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับตัวตัวของน้องเองครับจะมีการต้านทานตลอดเวลา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าอัปเดต skill ครับต้านทานจะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบเอ็ด เป็น สี่สิบ นะครับถ้าเป็นตัวของ ซี สอง ครับผมเมื่อ skill ทำงานครบหนึ่งครั้งนะครับผมจะได้รับโล่ไอโล่นี้จะหนาตามค่ากายภาพของผู้ร่ายต่อเนื่องสาม turn นั่นเองครับแล้วก็ถ้าเป็น ซี หก ครับเมื่อตนถูกโจมศัตรูโจมตีนะครับเข้าเป้านะครับผมจะลด cooldown แปดวิให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ skill ของลิงนั่นเองครับทำให้ตัวของมันเองเนี่ยสามารถที่จะกด skill ได้สแปมเรื่อยๆนั่นเองนะครับตัวนี้ผมว่าเอามาใช้ตัวของตีธาตุมืดได้นะครับแล้วก็เอามาเล่นเฉพาะอย่างเช่น guild war ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็น่าจะไปได้หลากหลายอยู่เหมือนกันนะฮะเป็นตัวแปะสถานะที่ดีเยี่ยมมากๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมระดับสูงนะครับผมก็จะเป็นตัวของมังกรฟินิกซ์แล้วก็คังแจนะครับผมจะเพิ่มอัศวิน ใหม่ระดับสูง เฮ้ยอันนี้เป็นมีการเพิ่มเข้ามาเหรอ อัศวินระดับสูงมังกรฟินิกซ์แล้วก็คังแจอันนี้คืออะไรอ่ะสามารถตรวจสอบรายละเอียดอัศวินดังกล่าวได้จากเกมอุ้ยอันนี้ต้องรอดูนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะทุกคนอืมต่อไปครับคอนเทนต์ใหม่ครับผมจะเป็นการเพิ่มอัศวินในลงคอนเทนต์ใหม่และไอเทมนะครับอ่าก็จะมีพวกเอ่อแฝดนะครับแล้วก็ไปเจียวนะครับในการเปิดตัวละครนะฮะแล้วก็จะมีพวกพารานอสนะครับผมหรือแบบเอ่อตัวของเตียวเซียนนะครับในการแบบผสมนะฮะอืมประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้มีการเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็อัศวินตำนานนะครับผมอ่าจะเป็นการเพิ่มลงใบเรียกนะครับผมแล้วก็ใบเลือกนะฮะก็จะเป็นพวกพารานอสนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของเตียวเซียนด้วยนั่นเองนะครับอืมประมาณนี้ อ่าฮะเพิ่มอัศวินบางส่วนลงในคอนเทนต์และไอเทมนะครับผมอ่าก็จะมีแบบเวลาที่เราฟาร์มอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อืมเพิ่มระดับสูงมังกรฟินิกซ์คัง คังแจลงในคอนเทนต์ดังกล่าวข้างล่างนี้นะครับอ่าฮะการเรียกอัศวิน ใบเหล็กพิอัพใบสมุดอัศวินอันนี้ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างผมไม่แน่ใจว่าชื่อมันแปลกๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าแบบมันเป็นตัวละครอะไรบ้างอันนี้ต้องรอดูกันต่อนะครับอืมต้องรอดูกันต่อยาวๆเลยอ่ะเออ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มตัวของดินแดนนะครับใหม่ในชั้นเอ่อในด่านที่ยี่สิบสามนะครับเป็นกำแพงเมืองไม่สิ้นสุดนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นทั้งฝันร้ายแล้วก็จะเป็นตัวของแบบปกติด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเป็นการเพิ่ม costume นะครับเป็น costume ของเอ่อพี่มิลคีนะครับผมแล้วก็แฟดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของพารานอสนะฮะตัวของพารานอสครับคอสจะแจกฟรีนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถรับฟรีได้เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าจะเป็นจากกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนั่นเองนะครับต่อไปครับมีการเพิ่มโหมด booster นะครับตัวของนักเดินทางจุตินะครับสามารถทำให้เราตีตัวของพวกแบบจุติเนี่ยได้ได้ทีละได้ได้หลายดาบมากขึ้นมันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตัวของการตี raid นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันตีครั้งหนึ่งเหมือนเราตีสองครั้งหรือสามครั้งอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เราประหยัดเวลาตรงนี้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าดีเยี่ยมมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนของรางวัลนะครับผมเรื่องของพวกเอ่อแหวนนะครับผมแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการได้ตัวของขวดน้ำยาที่เป็นขวดน้ำยาส้มด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนั่นเองนะครับน้ำยาแห่งความโกลาหลเออน้ำยาแบบขวดเหลืองๆอ่ะเออเวลาที่เราเอามารีออฟต่างๆนู่นนั่นนี่นะครับผมทำให้การตีพวกจุติของเราเนี่ยก็มีของทรัพยากรทำให้ดีเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปครับผมก็จะมีตัวของการวางขายนะครับผมตัวของแบบพวกเสื้อนะครับผมพวกเสื้อตัวของแบบเอ่อบอสจุติอะไรเงี้ยครับไอ้พวกสี่จักรพรรดิอะไรทั้งหลายทั้งหลายครับแต่ว่าเราต้องใช้แต้มถึง หกพัน แต้มเนี่ยในการที่ซื้อกล่องไอ้กล่องนั้นน่ะในเสื้อมันจะมีตัวของแบบพวกที่เป็นสี่รูเลยนั่นเองนะครับแต่ว่า หกพัน แต้มก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นสี่รูเนี่ยก็ถือว่าสวยนะครับถ้าได้มาก็ถือว่าตรงโจทย์เลยนั่นเองนะครับอืมเนี่ยมันมันมีบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆที่จะเข้ามานะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเออซึ่งซึ่งสำคัญสำคัญตรงนี้สำคัญจุติรอบหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะเดือดอยู่พอสมควรนะฮะ น่าสนใจน่าสนใจแล้วก็เพิ่มสินค้าหนึ่งอย่างครับในโรงตัวของร้านค้าแลกเปลี่ยนในโหมดตัวของสงครามกิลนะครับจะเป็นตัวของเตี๋ยวเซียนสี่ดาวนะครับผมซึ่งใช้ตัวของเหรียญเกียรติยศถึง ห้าพัน เลยนั่นเองครับจำนวนสต็อกสองอันนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีการปรับปรุงฟังก์ชันนะครับในตัวของสงครามเบ็ดเสร็จนะครับเพื่อนๆที่จะสามารถทำให้เราดูของโดยภาพรวมได้อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ ต่อไปครับจะเพิ่มความสะดวกสบายในไอคอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์กิลว่าทีมต้องการจัดเอ่อจัดป้องกันหรือจัดทีมหรือต่อสู้อย่างเงี้ยมันจะมีสถานสถานะบอกทำให้เราสามารถสังเกตได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีการปรับอะไรที่มากมายอยู่พอสมควรแต่ว่าหลักๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่า patch ผมก็รู้พร้อมกับเพื่อนๆมานั่งดูมานั่งอ่าน patch พร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับถ้าใครที่มีข้อมูลอะไรสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยครับแต่ว่าขอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย